สวัสดีครับ นี่คือคลิปวิดีโอการสอนการใช้งานเครื่องอัดฉีดน้ำยาโฟมและอีพ็อกซี่นะครับ ของบริษัท OM Supply and Equipment จำกัด ขั้นตอนแรกครับนำสายมาประกอบเข้ากับปืนอัดฉีดน้ำยาครับผม ขั้นตอนต่อมาเมื่อประกอบสายเข้ากับตัวปืนอัดน้ำยาเสร็จแล้วนำสายเข้ามาประกอบกับตัวจุกของเครื่อง ขันเกลียวให้แน่นเพื่อป้องกันน้ำยาย้อนขณะใช้งานเครื่อง เมื่อประกอบเครื่องเสร็จสมบูรณ์แล้ว ใช้สว่าน ดอกสว่านเบอร์ 14 เจาะห่างแนวร้าวประมาณ 2-3 เซน โดยเจาะแบบแนวทแยงเข้าไปเพื่อให้ปลายสว่านไปถึงแนวรอยร้าวด้านในให้ได้ โดยเจาะลึก 10-15 เซน ครับผม เราเจาะด้วยความลึก 10-15 เซน เพื่อจะฝังตัวหัวแพ็คเกอร์ โดยหัวแพ็คเกอร์ของเรานั้นยาว 9-10 เซน ฝังเข้าไปให้มิด แค่ตัวยางสีดำและขันให้แน่นเพื่อให้ลูกยางสามารถเบ่งออกได้เมื่ออัดน้ำยาลงไป เมื่อเราขันหัวแพ็คเกอร์จนแน่นเสร็จ เราจะนำน้ำยามาผสมกันในเครื่องในอัตราส่วน Part A 10 ส่วน และ Part B ตัวเร่ง 1 ส่วน หรือเราจะสามารถผสม Part B 2 ส่วนก็ได้ เพื่อให้โฟมเกิดการฟูเร็ว ต่อมาจะมาคนโฟมหรือตีโฟมให้โฟมเซ็ตตัวเข้ากัน โดยคน 10-15 ครั้งจนเกิดฟอง นะ
อัดเข้าไปมันจะมีล็อกของมันอยู่ เอาให้เข้าให้มิดล็อกอ่ะ แล้วก็เปิด
ได้ครับ
แล้วก็ ขั้นแรกค่อยๆค่อยๆย้ำก่อน
แล้วค่อยยิงโฟมลงไป โฟมจะเริ่มวิ่งไปตามแนวร้าวนะครับ
ขนาดนี้ก็พอ ถ้าได้ขนาดนี้ก็พอแล้วเราก็เริ่มเจาะหัวใหม่ ห่างประมาณ40เซน
เริ่มเจาะหัวใหม่นะครับผมห่างประมาณ 40 เซนในลักษณะฟันปลาครับ การเจาะจุดที่ 2 นี้เราจะทำการเจาะห่างจากจุดแรกประมาณ 40 เซนโดยเจาะแบบฟันปลาและใช้ดอกสว่านเบอร์ 14 เหมือนเดิม ห่างจากแนวร้าวประมาณ 2-3 เซน เจาะทะแยงเพื่อให้ปลายสว่านไปถึงรอยร้าวด้านในได้ ลึก 10-15 เซน และนำหัวแพ็คเกอร์จุดที่ 2 มาฝังลงไป และทำการหมุนให้แน่น เพื่อให้ลูกยางสามารถเบ่งได้ในขณะอัดน้ำยาครับ จุดที่ 1 และจุดที่ 2 ห่างกัน 40 เซน รูปแบบฟันปลา และเริ่มยิงอัดน้ำยาลงไปในหัวที่ 2 ได้เลยครับ เมื่อเริ่มอัดน้ำยาจุดที่ 2 ลักษณะการยิงน้ำยาก็จะเป็นการกดเครื่องแบบย้ำๆ และเราจะสังเกตได้ว่าน้ำยาได้วิ่งไปตามแนวรอยร้าวของพื้น การใช้งานเครื่องนะครับผมก็จะยิงแบบค่อยๆย้ำๆนะครับผม เมื่อน้ำยาวิ่งมาถึงจุดนี้ เราก็จะทำการเจาะจุดนี้ในลักษณะฟันปลาครับผม ต่อมาเราจะเริ่มเจาะจุดที่ 3 ห่างจากรอยร้าว 2-3 เซนเหมือนเดิม และเจาะด้วยความลึก 10-15 เซน นี่นะครับก็จะเห็นว่า ตัวที่จุดที่ 1 และจุดที่ 2 ของเรานะครับ มีโฟม ผุดขึ้นมานะครับ คือแสดงว่าตัวโฟมด้านล่างได้อัดได้เต็มแล้วนะครับผมต่อมาเราก็จะไปยิงเป็นจุดที่ 3 ต่อเลย ก็จะเป็นใช้ดอกสว่านเจาะเหมือนเดิมครับผมเบอร์ 14 ครับ แล้วก็ฝังหัวแพ็คเกอร์หมุนให้แน่นเหมือนเดิมแล้วก็อัดน้ำยาลงไป ตามแนวฟันปลาเหมือนเดิมครับ ก็จะย้ำเหมือนเดิม ค่อยๆกดย้ำๆย้ำๆเหมือนเดิม โฟมวิ่งตามแนวไปเรื่อยๆนะครับผม ตามแนวร้าวต่างๆ ตามพื้น ก็จะผุดขึ้น
นี่หมายความว่าข้างล่างเต็มแล้ว
โฟมผุดขึ้นมาแบบนี้นะครับผม คือดีนะครับผม คือหมายความว่าด้านล่างโฟมได้ลงไปเต็มแล้วครับผม ก็จะขึ้นมาอย่างนี้
ประมาณ
ประมาณนี้ครับ ในทุกครั้งที่เราใช้งานเครื่องอัดน้ำยาอีพ็อกซี่ เราต้องใช้น้ำยาให้หมด หรือว่าไล่น้ำยาออกจากเครื่องให้หมด ก่อนจะล้างด้วยน้ำยาล้างเครื่องอะซิโตน ต่อมานะครับ เมื่อไล่น้ำยาออกหมดแล้ว นำน้ำยาล้างเครื่องอะซิโตนเทลงไปได้เลย ไม่ต้องปิดเครื่อง เทประมาณ1/3หรือ1/2ของตัวเครื่อง เพื่อล้างสายไม่ให้สายตันจากโฟมนะครับ ตามแนวรอยร้าวของพื้นนะครับผม ให้ทิ้งไว้อย่างน้อยประมาณ 1 วันถึง 2 วันครับผม แล้วเราก็มาถอดหัวแพ็คเกอร์ตัวเหล็กนี้ออกไปได้ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ทิ้งไว้ 1 คืนถึง 2 คืนนะครับผม ก่อนจะมาถอดหัวออก ครับผม เมื่อผ่านไป 1-2 คืน เราสามารถใช้เกียงโป๊สีเหล็กมาแงะโฟมออกได้ เราจะแงะโฟมออกไปและนำเครื่องมือตัวทีในอุปกรณ์ของเครื่อง มาหมุนหัวแพ็คเกอร์ออก หรือถอดส่วนเหล็กของหัวแพ็คเกอร์ได้เลยครับ ครับผมเมื่อผ่านไป 1-2 คืนแล้วจะสังเกตได้ว่าแนวร้าวนั้นเต็มไปด้วยโฟมครับสำหรับวิดีโอการสอนการใช้งานเครื่องอัดน้ำยา ได้จบลงเท่านี้ครับ หากลูกค้ามีข้อสงสัยประการใด ให้ทักไลน์ผู้ขายเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณครับ